มีคนถามว่าผู้ใหญ่บ้านเจ้าเฮ็ดคลิปแนวใดเจ้าคือปัง ช่องเจ้าคือแตกแสนแตกล้านดีแท้ คือจักสิตอบว่าจั่งใดเนาะครับ ซุมื้อมันบ่คือแต่กี้นะครับ ซุมื้อบ่มีเกณฑ์บ่มีหยังนะครับ คือเอาหลักง่ายๆ นะครับ ผมสิบอกจั่งซี้นะครับ ทุกคลิปอะที่ผมแนะนำอะ ผมสิย้ำเสมอก็คือคอนเทนต์ คอนเทนต์ครับ ผมนี่คอนเทนต์เป็นหลักเลยนะครับ บ่ได้ปฏิสัมพันธ์ บ่ได้หยังเป็นกอกก่อนนะครับ ผมคือคอนเทนต์ คือสะสมคอนเทนต์ที่มีคุณภาพนะครับ คอนเทนต์มีคุณภาพคือหยังนะ ที่หนึ่ง ภาพชัด เสียงชัดนะครับ เป็นต้นฉบับ เป็นเรียลจริงๆ เลยนี่คอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์มีคุณภาพพวกนี้นะครับ แนวใดก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องเป็นตลก บ่จำเป็นต้องเป็นวิชาการ บ่จำเป็นต้องเป็นหยัง เป็นก็ได้ ขอให้เป็นคอนเทนต์นั้นน่ะ สม่ำเสมอ เฮ็ดให้ช่องอะ ให้ AI จับแนวทางเราได้ว่าช่องเราเป็นแนวทางแบบนี้นะครับ คอนเทนต์ก็ต้องมีคุณภาพนะครับ นะครับ แล้วก็ทุกช่อง ทุกช่องทางของช่องอะ ไม่ว่าสิเป็นคลิปยาว สตอรี่ คลิปรีลนะครับ สามช่องเนี่ยนะครับ สามช่องเนี่ย ต้องลงทุกมื้อนะครับ ของผมเนี่ย ลงทุกวัน ทุกช่อง คลิปยาวก็คือตรงช่องที่เขียนว่าคุณคิดอะไรอยู่นั่นนะครับ ส่วนสิไปลงหม่องใดกะ เดี๋ยวผมสิบอกอีกเทื่อนึงนะครับ กะช่องเรียวหรือว่าช่องรีลนะครับ แล้วก็ช่องสตอรี่นี่นะครับ สามอย่างนี่ลงให้ครบนะครับ คือของผมนะครับ ต้องสะสม สะสมแบบใด สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้แล้วมันสิได้มื้อนี้เลยเด้นะครับ นี่แหละครับ ของผม แนวทางของผมนะครับ ผมสิบ่เคยบอกว่าต้องไปเยี่ยมบ้าน ต้องไปปฏิสัมพันธ์นะครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นไหม ปฏิสัมพันธ์มันก็จำเป็นครับ มันเป็นการมีส่วนร่วมกับครีเอเตอร์ท่านอื่น แล้วก็กิจกรรมในช่องของเรา มันต้องขยับ บอกง่ายๆ นะครับ ขยับก็คือการลง การตอบคอมเมนต์ การไปตอบคอมเมนต์หมู่จั่งซี้นะครับ การตอบคอมเมนต์หมู่ หลักๆ ก็คือตอบคอมเมนต์เจ้าของนี่แหละครับ ช่องมันสิขยับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยนะครับ เฮ็ดมื้อนี้บ่ได้มื้อนี้ครับ ปั้นช่องนี่เฮ็ดวันนี้ไม่ได้วันนี้นะครับ มันจะค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ ของผมก็ 2 ปีนะครับ 2 ปีกว่าสิได้แบบซี้นะครับ กว่าสิได้มาถึงจุดนี้ได้ก็ 2 ปีนะครับ ผมอาจสิบ่มีคลิปที่มันปังแบบเป็นร้อยล้านวิวจั่งซี้นะครับ แต่มันก็มีมาเรื่อยๆ นะครับ ช่องให้คนฮู้ไปเรื่อย คอนเทนต์ของผมก็คือ ถ้าเขาเห็นหน้าผมปั๊บเขาสิฮู้เลยว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่คือหลัก นี่คือแรง นี่คือช่อง นี่คือแนวทางของช่องผม เป็นแนวทางช่องที่เอนเตอร์เทนนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ สื่อความหมายให้คนเบิ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือคุณภาพ ก็คือคนดูอ่ะ เขาดูคลิปเราแล้วเขาได้อะไร นี่คือหลักเลยนะครับ ซุมื้อนี้นะครับ มันต้องมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ คือคนดูเขาดูคลิปเรา ดูภาพที่เราโพสต์ ดูคลิปยาวที่เราโพสต์อ่ะ เขาได้อะไร นั่นแหละคือหลักนะครับ ต้องไปเอาจุดนี้ออกมาให้ได้ ไปดึงจุดนี้ออกมาให้ได้นะครับ แต่ก็บ่เกินความสามารถของครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองใช้วิธีการที่ผมแนะนำเบิ่งนะครับ แต่ผมก็พยายามบอกสม่ำเสมอนะครับ ทุกคลิปเลยว่าช่องแต่ละช่องนี่ แต่ละไอดีนี่จะบ่คือกันนะครับ บางช่องโพสต์นี่ได้ แต่บางช่องโพสต์นี่บ่ได้ จั่งช่องของผมนี่ โพสต์ยอดเหรียญบ่ได้ นี่เริ่มลดแล้วครับ ผมโพสต์ยอดเหรียญหว่างอาทิตย์หว่างหั้นนะครับ ผมโพสต์ลองเบิ่ง แต่บ่ติดเหลืองนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้โพสต์ไอ้เหรียญรวมอะ เหรียญที่เป็นธุรกรรมการเงินนี่ ผมบ่เคยโพสต์ ผมบ่โพสต์นะครับ คันโพสต์ปั๊บนี่ติดเหลือง ผมเลยบ่หาญโพสต์ แต่ว่าโพสต์ยอดเหรียญ แต่ว่าคลิปแต่ละคลิปนี่ ช่องผมเริ่มสิดรอปลงมาแน่แล้วครับ การเข้าถึงนี่ล่ะ ก็สิโพสต์ยอดเหรียญ แต่ว่าคนเข้าเบิ่งดีนะครับ เหรียญก็ขยับดี แต่การเข้าถึงของเรามันลดลงนะครับ อันนี้ก็มาบอกครับ นี่เป็นแนวทางซื่อๆ นะครับเด้อ ลองเอาไปปรับใช้นะครับ ก็แต่ละช่องมันสิบ่คือกันนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ